สวัสดีค่ะ ดิฉัน Yui Payakorn ขอต้อนรับเข้าสู่ การเล่าเรื่องราว ผ่านไพ่ทาโร่เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทย ในหัวข้อ ชีวิตดีๆ กับดวงจิตดวงใหม่ ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ เดือนสิงหาคมปี 2566 ชีวิตที่ว่ามีอะไรแน่นอนนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ หนทางของความประมาทค่ะ เตรียมพร้อมเสมอค่ะ ชีวิตอย่าประมาท ความประมาทคือหนทางของความตายนะคะ ควรเตรียมตัวตายก่อนตายจริงค่ะ เตรียมพร้อมเสมอค่ะนะมีเรื่องราวของการแข่งขันการขัดแย้งค่ะ กับกลุ่มเพื่อนร่วมการงาน ร่วมการงานการสังคมนะคะ ความประมาทนะมีขัดแย้งกันด้าน ขัดแย้งกันด้านงานและผลประโยชน์ตอบแทน ประสบการณ์นี้ก็ทำให้ได้เรียนรู้เรือน้อยลอยออกจากฝั่งได้ฝ่าคลื่นลมแรงมาแล้วค่ะ เรือก็รั่วก็คว่ำผ่านมาแล้ว วันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่ง ก็ประคับประคองไปค่ะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ กับการมาร่วมหาลาภผลการงานการสังคมขัดแย้งกันบ้างนะ ต้องแบ่งผลประโยชน์ให้กับอีกฝ่ายนะคะ ร่วมการงานการสังคมค่ะเป็นโครงการการลงทุนหาการเงินรายได้ตอบแทนนี้ ได้เป็นบทเรียนนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อเราได้เรียนรู้แล้วว่าเรือน้อย ลอยออกจากฝั่งไปแล้ว ฝ่าคลื่นลมแล้วก็ประคับประคองชีวิตลงตัว ฐาน ถามท่านกาลเวลาขอข้าน้อยขึ้นฝั่งโน้นได้ไหมยังไม่ได้นะท่านนะ เพราะปัญหาต้องเรียนรู้ ที่จะวางเฉยอุเบกขาพรหมวิหารธรรมนะคะได้เป็น ผู้ได้แล้วก็ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ด้วย อดีตได้เรียนรู้ความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วมีโอกาสได้สร้างธุรกิจของตนเองนะคะลงตัวกับบุตรหลานบริวาร รักและเอาใจใส่มั่นคงแล้ว ปัญหาก็คือ การได้เรียนรู้ที่จะเข้มแข็งนะคะร่วมกันกับ สตรีนารีอุปถัมภ์อุปสรรคปัญหานี้ก็เกี่ยวข้องกับ การงานการสังคมตนเองเลยค่ะเรียนรู้ที่จะ วางเฉยอุเบกขาบ้างนะกับเพื่อนร่วมการงานการสังคมนะเพราะว่าผลประโยชน์ตอบแทนนี้ ก็จะนำพาให้มี การได้เรียนรู้ ประสบการณ์ชีวิตนะภายภาคหน้า จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ก็ยังคงมีเรื่องราวของอีกฝ่ายนะคะหุ้นส่วนผู้มีประสบการณ์ทั้ง บริวารในวัยหนุ่มสาวนะคะ ทะยานมุ่งพุ่งไป ก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ยินดี เป็นผู้ให้ด้วยนะคะได้เติมเต็มจิตวิญญาณ ของการร่วมกันงานการสังคมค่ะเมตตา ที่เราก่อนก็ เมตตาที่เขาค่ะ ดวงจิตดวงใหม่ยังต้อง เรียนรู้ต่อไปค่ะ